แต่ข้ามๆคือแบบน้อยมากเลยนะ นานๆที เอ้ยดาวม่วงเปิดนี้ เอาละแม่งเปิดนี้มา เคมาดิช่อง3 10มา เอาละแม่งเอาละแม่งเปิดนี้ 5,536 นะ แล้วไงที่เหลือเงียบกริบเลยเหรอ เดี๋ยวนะ แม่งโคตรไม่สุดเลย ไม้ที่2นะคะก็ยังดีนะคะจบเกมได้มา 5,712 นะ ก็ยังไม่สะใจยังไม่สาแก่ใจเท่าไหร่นะไปค่ะขอซ้ำไปอีกหนึ่งที กูว่าไม้เนี้ยโดนแน่นอน ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะเหมือนเดิมค่ะยังอยู่กันที่ในเกมสาวถ้ำนะจ๊ะ มากันต่อนะ เมื่อวานเล่นบวกนิดหน่อยนะพันนิดๆไปเป็น40ก็ มาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็เท้าความไปก่อนเนาะเมื่อวานนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะก็มีทุนเข้ามา 5,600 นิดๆนะก็ซื้อ2ไม้อะมันแตกให้แบบบวกกำไรนิดหน่อยนะพันนิดๆก็เลยนั่นแหละปั้นได้แค่นั้นเมื่อวานวันนี้ก็เลยมาขอซ้ำต่อนะก็เป็น40เคช่อง2ซื้อ 2,000 ซื้อ 2,000 เด้อมา ไหลไป โอกาสสุดท้าย10มาดีช่อง2วายเข้า ไม่มีตัวจ่ายอีกมันเป็นซะอย่างเงี้ยโอ้โหเสี่ยงซื้ออะความเสี่ยงซื้อคือแบบว่า ไม่คุ้มเลยนะกำไร64ซ้ำไปค่ะอีกหนึ่งที ฉันละเหนื่อยกับแกนะสาวทำ ไม่เกลือเลยก็กำไรนิดนึง แต่ข้ามๆคือแบบน้อยมากเลยนะ นานๆที เอ้ยดาวม่วงเปิดนี้ เอาละแม่งเปิดนี้มา เคมาดิช่อง3 10มา เอาละแม่งเอาละแม่งเปิดนี้ 5,536 นะ แล้วไงที่เหลือเงียบกริบเลยเหรอ เดี๋ยวนะ แม่งโคตรไม่สุดเลย ไม้ที่2นะคะก็ยังดีนะคะจบเกมได้มา 5,712 นะ ก็ยังไม่สะใจยังไม่สาแก่ใจเท่าไหร่นะไปค่ะขอซ้ำไปอีกหนึ่งที กูว่าไม้เนี้ยโดนแน่นอน <laughs> เคดิเค เอช่องหนึ่งมา เฮ้ย ดอกฟ้าช่อง เอมาดิ ทำไมเอไม่เข้า เคไปนี้ 2,440 นะจ๊ะอย่างน้อยก็ได้คืนละ กำไรละหลังจากนี้ มา มือเขียวอะไรมา เบาๆอีก744แอมอีก288เฮ้ยเอาหน่อยดิคูณ20แล้วขอ combo เดียว combo เดียวเร็ว โอกาสสุดท้ายโอ้โห <laughs> เนี่ยแม่ง ซื้อ 2,000 นะคะจบเกมได้มา 3,872 นะเพื่อนๆก็มันยังไม่ข้ามอะไรอ่ะแต่ก็เลิกดีกว่าเนาะ กลัวว่าไม้ต่อไปแม่งดูดคืนแน่นอน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะวันนี้ก็ถือว่าปั้นได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสาวถ้ำ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีจ้า